สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่หงส์แดงอัปเดตนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข่าวสารล่าสุดของลิเวอร์พูลกันค่ะ คือช่วงซัมเมอร์นี้ตลาดซื้อขายบอกว่าคึกคักมากจริงๆนะคะลิเวอร์พูลนี้ใช้เงินเสริมทัพไปเยอะมาก เกือบ 30 ล้านดอลลาร์แล้วมั้งคะ แล้วก็ดูเหมือนจะยังไม่หยุดแค่นี้ด้วย วันนี้เนี่ยเรามีข้อมูลจากแหล่งข่าวอย่าง liverpool.com แล้วก็ Liverpool Echo นะคะ พูดถึงการเสริมทัพครั้งใหญ่เลย มีทั้งเฟลิกซ์ เวิร์ตส์ เชอร์มี่ ฟริมปง มิโลส เคอร์เคส
ครับผม
ไปจนถึงผู้รักษาประตูคนใหม่ จอร์จี้ มามาดาชิลิ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ก็มีข่าวการย้ายออกของนักเตะสำคัญสำคัญเหมือนกันที่น่าจับตามาก
ใช่ครับ มีเข้าก็ต้องมีออกเป็นธรรมดา
ๆ โดยเฉพาะคำถามสำคัญเลยค่ะว่า ใครจะมาแทนดาร์วิน นูนเยส ถ้าหากว่าเขาย้ายทีมจริง ๆ นะคะ
อืม ประเด็นนี้ร้อนแรงมากครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นกองหน้าเลยดีไหมคะ มีชื่อ 3 คนค่ะที่แหล่งข่าวโยงกับลิเวอร์พูลแบบหนัก ๆ เลย
ครับ
คือ Alexander Isak วิกเตอร์ โอซิมเฮน แล้วก็อูโก เอกิติเก้ การจัดอันดับของแหล่งข่าวก็น่าสนใจไม่น้อยเลยนะคะ
ใช่ครับ คือที่น่าสนใจคือการจัดอันดับเนี้ยแหละครับ เขามองว่าอีซักเนี่ยเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งเลย
อือฮึ
ด้วยฟอร์มที่แบบว่ายอดเยี่ยมมากกับนิวคาสเซิลแม้ว่าจะเพิ่งยิงเราในคาราบาวคัพนัดชิงไปหมาดๆก็ตาม
แม่เจ็บใจนิด ๆ นะคะ
ครับ <laughs> ฮ่าแต่ปัญหามันก็คือค่าตัวนี้แหละครับ น่าจะมหาศาลเลย อาจจะแพงกว่าเวิร์ธที่เพิ่งทุ่มไปอีกนะ แล้วนิวคาสเซิลก็คงไม่อยากขายให้คู่แข่งโดยตรงอยู่แล้ว
อืม อันนี้ยากเลยนะคะ
ใช่ครับ จุดนี้ทำให้การเจรจาน่าจะยากมาก ๆ เลยครับ ส่วนโอซิมเฮนคนนี้ก็พิสูจน์ตัวเองเรื่องการทำประตูได้ดีมาก ๆ เลยนะ ทั้งกับนาโปลีแล้วก็กาลาตาสลาก่อนหน้านั้น
ค่ะ สถิติดีเลย
แต่ว่าประเด็นคือค่าเหนื่อยครับ สูงลิ่วเลย อาจจะติดท็อป 3 ของทีมได้เลยนะ ถ้ามาจริงๆ
โอ้โห
แล้วก็แถมสัญญาเหลือแค่ปีเดียวด้วย อันนี้ก็เพิ่มความซับซ้อนเข้าไปอีก
อืม ก็เป็นปัจจัยที่ต้องคิดหนักเหมือนกัน
ครับผม ขณะที่เอกิติเก้คนสุดท้ายนี่เป็นดาวรุ่งฟอร์มแรงกับแฟรงก์เฟิร์ตยิงเยอะก็จริงนะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นการเดิมพันกับอนาคตมากกว่า คือยังไม่ใช่คนที่พิสูจน์ตัวเองในระดับท็อปแบบ 2 คนแรก
อ๋อ คือยังต้องลุ้นต้องให้เวลาหน่อย
ประมาณนั้นครับ มันก็สะท้อนว่าลิเวอร์พูลอาจจะกำลังมองหาโปรไฟล์กองหน้าที่ต่างกัน หรือว่ากำลังชั่งน้ำหนักอยู่ ระหว่างความแน่นอนกับศักยภาพในอนาคต
น่าคิดจริง ๆ ค่ะว่าสุดท้ายแล้วสโมสรจะเลือกทางไหน จะทุ่มหนักๆเอาชัวร์หรือว่าจะเสี่ยงกับดาวรุ่งไปเลย แต่ว่าการเสริมทัพก็ไม่ใช่เรื่องเดียวนะคะ การรั้งนักเตะสำคัญไว้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย
แน่นอนครับ
อย่างกรณีลุยส์ ดีอาร์สนี่ก็น่าสนใจมาก มีข่าวว่าบาเยิร์นมิวนิกยื่นข้อเสนอเข้ามาเหรอคะ
ใช่ครับ มีข่าวออกมา แต่ว่าลิเวอร์พูลปฏิเสธทันทีเลย ยืนยันว่าไม่ขาย
อ้าวเหรอคะ
ครับ เหมือนตอนที่บาร์เซโลนาติดต่อเข้ามาเมื่อเดือนก่อนเป๊ะเลย ปัดทิ้งเหมือนกัน
โห แสดงว่ายังไงก็ไม่ปล่อยแน่
การยืนกรานไม่ขายดีอาร์สเนี่ย ทั้งที่บาเยิร์นหรือก่อนหน้านั้นบาร์ซ่าสนใจเนี่ย ถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากนะครับว่าเขายังเป็นผู้เล่นคนสำคัญในแผนของอาร์เนส สล็อตแน่นอน ขณะเดียวกันเนี่ยแนวรับก็มีการเคลื่อนไหวเหมือนกัน อย่างที่รู้กันว่าจาเรลคอนซากำลังจะย้ายไปเลเวอร์คูเซน
ใช่ค่ะ ดีลนั้นใกล้แล้ว
ครับ ก็เลยทำให้ข่าวกับ Marc Guehi ของคริสตัลพาเลสยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้นไปอีก
อ๋อ ที่เป็นกองหลังทีมชาติอังกฤษใช่ไหมคะ
คนนั้นแหละครับ แล้วการที่เกฮิเหลือสัญญาปีสุดท้ายด้วยเนี่ย อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ลิเวอร์พูลได้เปรียบในการเจรจานะ
อืม เข้าทางเลยสิคะ
หรืออาจจะไปกดดันให้พาเลสต้องรีบหาตัวแทน ซึ่งก็มีข่าวว่าพวกเขากำลังเร่งปิดดีลอุสมานดิโอมันเดจากสปอร์ติงลิสบอนพอดีเลย มันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยครับตอนนี้
โอ้โห ตลาดนักเตะนี่ซับซ้อนจริง ๆ นะคะ แล้วอนาคตของฮาวิเอเลียตล่ะคะ เห็นว่าฟอร์มดีมากในยูโร U21 หลายคนก็จับตามองกันใหญ่เลย
มีกระแสข่าวจริงครับ เรื่องอนาคตของเอเลียต แต่ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะตั้งราคาไว้สูงเหมือนกันนะ ประมาณ 40 ล้านปอนด์
โห สูงเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ ซึ่งมันก็บอกเป็นนัยๆว่าไม่ได้มีความตั้งใจจะขายเลยนะ เป็นการแสดงจุดยืนว่าต้องการเก็บนักเตะไว้พัฒนาต่อมากกว่า ถึงแม้จะมีเสียงจากกูรูอย่างแกรี่ลินิเกอร์หรือไมคาริชาร์ดที่ออกมาเชียร์ว่าควรเก็บเขาไว้ต่อก็ตามที
อืม ก็ชัดเจนดีค่ะว่ายังเป็นที่ต้องการของทีมอยู่ โอ้โห ฟังดูแล้วมีการเปลี่ยนแปลงเยอะขนาดนี้ แล้วภาพรวมทีมภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่อาร์เน่สล็อตเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างคะ พอจะเห็นภาพการจัดทีมคร่าวๆ ในฤดูกาลหน้าบ้างไหม
มีการคาดการณ์ที่น่าสนใจออกมาเหมือนกันครับ อย่างเช่นโซบอสไลอาจจะถูกปรับมายืนต่ำลง เล่นเป็นมิดฟิลด์คู่กับแม็กอลิสเตอร์
อ๋อ เป็น double pivot
ใช่ครับ เพื่อเปิดพื้นที่ให้เฟลิกซ์เวิร์ตส์ได้เล่นเป็นเพลย์เมเกอร์หมายเลข 10 อย่างเต็มที่ ซึ่งอันนี้ก็คือการปรับเพื่อให้เข้ากับสไตล์ของนักเตะใหม่ที่เพิ่งเข้ามา
น่าสนใจค่ะ
แนวรับก็เหมือนกันครับ คือคอสเซนที่เพิ่งเข้ามาก็อาจจะได้โอกาสทางฝั่งซ้ายเลย หรือการแข่งขันแย่งตำแหน่งแบ็คขวาที่น่าจะดุเดือดมากๆ ระหว่างคอนเนอร์แบรดลีย์กับฟริมปองที่เพิ่งได้มา
โห แย่งตำแหน่งกันสนุกแน่ๆเลยค่ะ
ครับผม
ฟังดูแล้วสรุปได้ว่าลิเวอร์พูลกำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่จริง ๆ นะคะ ทั้งทุ่มเงินซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเยอะมาก แล้วก็ต้องจัดการเรื่องนักเตะเดิมในทีมควบคู่กันไปด้วย
ถูกต้องเลยครับ ความท้าทายใหญ่หลวงเลยก็คือการผสมผสานนักเตะใหม่ ให้เข้ากับระบบ แล้วก็เพื่อนร่วมทีมให้ได้อย่างรวดเร็วที่สุด พร้อมกับต้องรักษามาตรฐานระดับสูงในฐานะแชมป์เก่าไว้ให้ได้ด้วย การตัดสินใจในตลาดรอบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลือกกองหน้าคนใหม่เนี่ยอาจจะส่งผลต่อทิศทางการลุ้นแชมป์อย่างมีนัยสำคัญมากๆเลยทีเดียวครับ
น่าติดตามอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ต้องลุ้นกันยาวๆเลยทีเดียว คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนให้ไปขบคิดกันต่อก็คือท่ามกลางความเคลื่อนไหวมากมายขนาดนี้ ทั้งขาเข้าขาออกเนี่ย การเซ็นสัญญาครั้งไหนหรือว่าการปล่อยนักเตะคนใดออกไป จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด ที่จะกำหนดโฉมหน้าฤดูกาลใหม่ของลิเวอร์พูลกันแน่คะสำหรับวันนี้หงส์แดงอัปเดตก็หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ